สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาเล่น map อะไร map โรงเรียน story เหรอ
ใช่
ไปไปกันเลย
ไปกันเลยวันนี้วันนี้มากันสองคนอีกคนนึงก็เงียบไปเลยอ่ะเอาต่อเจ็บต่อ
เป็น กระตากระตากระ
ทำไมพีเต็มแล้วเหรอ
ไป
ไปแล้วไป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 เร็วไปเร็ว
ฮะ
แต่ละ เขาฟังเลยจ่อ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  ทำไมมันเร็วจัง
มีคุกกี้ เป็นเด็กมีคุกกี้
แล้วเป็นผู้ใหญ่ ส่วนส่วนสมัยที่สองก็จะ เป็น
ทำไมมันตัวทำไมตัวเท่ากันเลย
เด็ก
ตัวเท่าเท่ากัน
ก็ทอดอ่ะ ก็แบบพี่น้อง พี่น้อง มามาเลย ไม่ใช่ นี่แบบผีหรือ หรือมัน แบบดูกับขั้นตอน
เลอะ เหมือนผู้สร้างเดียวกันเลย คุ้นๆเลย
โอเค
โอเครอโหลด
เมื่อกระโดด มากันเลย มาแล้วเอ๊ะ สักครู่
สกูแท็บ
ไม่ข้ามแล้วกันไม่ข้าม
แปล มีแปลไทย
โอ้ย ไม่ยิงกับข้ามกันดิ เฮ้ยเฮ้ย
เราก็ไม่ได้กดข้ามนะใครกดข้ามไปเลย
ไม่เกี่ยวกับแบบนี้
ทำไมเสียงมันค้างเสียง
ลากเราลากช่วยด้วย สุดยากอ่า
อยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
อยู่ไหน
เราไม่ใช่เหรอตัวเราไม่ใช่เหรอ ฮะ
หึ คุณลุงกับคน เราเห็นเป็นตัวเราอะ
อ๋อ เห็นเป็นกัน
โดนรับมาเลี้ยงเลยเนี่ย โนเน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 พูดอะไรไม่รู้ จะฟังทำไมฟังไม่เข้าใจสคริปต์เลย เอ้านึกว่าเรือสองคน
เราก็เราก็ เคยที่สอง ว่านะมันเกิดแปลก
เสียงเสียง ทำไมเลือดน้อยเนี่ย กิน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 โหเลือดเกือบเต็ม อือหาของ ผมไม่ต้องใส่เพลงแล้ว เพราะเกมนี้มีเพลงแล้ว
ไม่เหมือนแบบนั่นเลย มี หมูด้วย ที่บ้านมีเรื่องหมู น้ำ แต่จะ
เพิ่มเสียงอีกหน่อยดีกว่า Go to the kitchen ไปห้องครัว
ว้าวตก โอ้สวยมากโอ้
สวยสวย สวยก็บ้าแล้ว
อุ้ยมีโรงหนังด้วย
เออ นั่นเห็นแล้ว
พาย ใครสักคนนี่แหละกินยี่สิบเอง
ไม่
มันไม่กินหรอกเพราะว่า ตาย
แต่อยากลอง ทำไมพายมันใหญ่จังเลย แล้วจับพายแล้วภาษาอะไรเนี่ย
อ๋อต้องวางถ้าเราต้องวางวาง
ปรับ frame rate อยู่ใจเย็น ฆ่าเลย
ดูเลย
พายหาย พายหาย เอากลับมาที่เดิม
เรายังไม่กินหรอก ใช่
พาย teleport ได้ ไฟดับ เอฟ เอ ชูชีเซตติ้งไฟซิงเซนมาคาเมล่าซิคโลม ตัวเด็ก
อ๋อใช่ อ๋อ เออดูแบบ
ไปดูหนัง เอ๊ะ ดูเซิร์ฟ ในเซิร์ฟเหลือสามคน
อะไรเนี่ย
ว้าว เล่นแคมเปญทุกทีเป็นอย่างนี้ทุกที
เพื่อน
ออกเกมกันหมดเลย กลัวเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกเกมปกติ เกมที่ต้องชื่อว่าโรงเรียน แต่ไม่เห็นมีโรงเรียนเลย อันนี้ อันนี้โรงเรียนเหรอ
อาจใช่
เหมือนบ้านเลย
เออ อะไรขึ้นมา
แต่บ้านมีโรงหนังด้วยอะ เกือบตาย
อ๋อต้องเอาพวกนี้มาใส่ ใช่ปะ เนี่ยต้องเอาอันนี้มา
อะไร มันคือ ใส่วะ หาก่อน เจอแล้ว
มันเป็นไง
มันเป็นแบบเออแท่งแดงๆ
เนี่ยเราก็จับไง
แล้วก็มีไฟอะแท่งแดงๆไฟ ไม่ใช่อันนี้ นั่นก็ไม่ใช่อันนั้นก็ไม่ใช่อันนั้นก็ไม่ใช่อันนู้นก็ไม่ใช่ มันคืออะไรมันคืออะไรที่แบกเนี่ย บันได
มั้ง คือเรา เอาไว้เงียบๆเอาไว้ ไม่หายจะมาแล้วตบมือตบมือ
ทำไมทำหน้าแบบนี้เนี่ยนะเรา ทำหน้าเออ
เบื่อ หน้าเหมือนเบื่อ เริ่มต้นก็เปิดอันนี้ได้ไม่ใช่หรอ
อะไร
ก็เปิดกล้องได้แข่งทำหน้าได้
แต่หน้ามันเป็นหน้าเออ หนังหรืออะไร เอารถต่อยตาย
ดูปล่อยจับ
ขาว
ทำหน้า
A dangerous sorcerer escaped from prison tonight.
เอ๊ะ
He has been known to lock people up in his home to experiment on them.
ทำไม กดแปลไทยแล้วมัน ไม่เป็นภาษาไทย
If you see him anywhere, please call the police directly.
อืมเดี๋ยวบอกนะว่า มันบอกว่าเดี๋ยวฉันกลับมา เออพวกนายขึ้นไปหน่อยอ๋อนี่ teacher ครู
เฮ้ยฟรี
ไหนว่าลูฟี่ ขวาน
เนี่ย
ทุกคนขออภัยด้วยเสียงโคตรดังเลยนอกบ้าน ปุงปังปุงพังนึกว่าภูเขาไฟระเบิด
หน้าบ้านเราก็ โอ้โหหน้าบ้านเราก็
อันนี้ก็ฝนตกอันนี้ก็ชีวิตจริงก็ฝนตก
แต่เราไม่ได้ตกนะถ้าร้อง แล้วห้องนอนอยู่
ห้องน้ำห้องนอนอยู่ไหน นี่เหรอห้องนอนไม่ใช่หรอก
อันนี้ปะ เออไปชั้นสอง
เพื่อนงงว่าจะไปทางไหน เสียงใครมันจ้วงจ้วงจ้วง
ผมเข้า แบบด้วย
ผมจะไม่ใส่เพลงนะเพราะมันเป็นเกมหลอน น่าจะใช่อันนี้ห้องที่หนึ่ง
เฮ้ยสีแดง ยอดตัว เราแบบสบายสบาย นอนนอนคนเดียวนะ นอนคนเดียว
หึ ครูตาย
ไม่อยู่
เนื้อจู โอ้
สไปเดอร์แมน
มันเลอะใส่ด้วยอ่ะ มันเลอะเออเออมันเลอะใส่ ตอนตอนเช้า
แบบนี้ทำสมจริงนะ
ลุกออกจากเตียงแล้วโอ้ยเหนื่อยเกิน
เออเออเช้าแล้วเหรอ ทำไมตัวเราสูงๆแบบนี้
แล้วก็หลับต่อแล้วก็ตื่น อะไรวะ แล้วจะ
ง่วงนอน
วัด ประตูบ้านติดไปด้วยไม้เต็มไปหมดเลย
วัด โอ้โห
หืมอะไรน่ะ
โอ้โห
เอ็กโอ ใครมาเล่น เอ็กโอ แถวนี้
ชั้นล่าง
ต้องไปซ่อม
เออใช่ไม่เลย
ไปซ่อม ต้องไปหาอาวุธ อาวุธ หาอาวุธมาซ่อม เมื่อคืนเพื่อนไม่ได้นอนเลยหรือ
เฮ้ยโค้ก
แตก ได้ไงอ่ะ
โค้กไปก่อน เฮ้ยก่อนแล้วไม่มีอะไรเลยเอาจริง
ไปดีกว่า หึ คืออะไรเอ้า อะไร
อ้าวเจ็บดาบเลย
หนูไม่มีดาบ แอบตรงนี้แล้วกัน เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
ไม่ใช่หยิบไม่ได้ อันนี้คือเหมือนห้องหลบภัยของพวกเราใช่ปะ
อ่ะใช่
เนี่ยมันมีมันมีที่เพิ่มเลือด แล้วก็อะไรเนี่ย กำพังกำแพงพัง
เอาเต็มดาบเลยไม่เอาไป
แล้วเพื่อนนิ่งเลยเหรอ
เอาเนี่ย
มาแล้ว
มันรอ
อันนี้ห้อง ห้องที่ต้องอยู่ แล้วอันนี้คือใส่รหัส ใส่มั่ว ใครมันตีอะไร เฮ้ยเจออาวุธว่ะ ตีตีตี อะไรเนี่ย ขวานเหรอแต่เราหยิบเออไม้มาแล้ว เลยเสียดาย ตีมันใช่ไหมเนี่ย
อ้าวบับ
มาดีนะจริงอะมาดี ตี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  ตี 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 เพื่อน ตาย อึดจังวะ
จะจะผัดคนละ
หยิบเสียดายหยิบขวานไม่ทัน ขวานนี่ตีน่าจะแรง อันนี้อะไรเนี่ย
ดาบด้วย
ฮะคืออะไรอะ จะเอาค้อนหรืออะไร มันอ่านว่า hammer ใช่ไหม หรือจะใส่รหัส จะทุบออกจากที่นี่หรือจะใส่รหัส
ทั่วจากที่นี่
ทุบไม่ ที่จะใส่รหัสมันน่าจะนาน ค้อนด้วยเอาค้อน
เอาคน
อยู่ไหนอะค้อน นี่เหรอค้อนนี่ไง แล้วก็ไปทุบตรง นูน
พก
ทุบทุบ ทุบ
อ่ะเออพ่อบอกว่ามันไม่ใช่ขวานเอ๊ะอันนี้ขวานนี่มันขวาน
เอ๊ะออบบี้
เอาพี่ป่ะ
ต้องขอทำสมาธิ
โอ้ย
มันจะเลือดเลือดลดทีละจิตทีละจิต
ก็ดีนะ กินน้ำเลยเออ
ตอนนี้ที่แคบมากมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย
ฮะ
คือที่มันคือที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
ไม่ก็ มีทีวีด้วย เอ้ยตึก
เสียงเหมือน เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด เลยเสียงปิดไฟ
เอ้ยเอ้ยมาดิมาดิออกมาดิออกมาดิเอ้ยเอ้ยตีโล อะไร
ฮะ เอ เค เหรอ เหมือนเราเจอปืน เอ เค ด้วยไอ้เนี่ย
โอ้ยโอ้ย
หนูเสียงหนู เจอรี่ เจอรี่แกอยู่ไหน เคยตีเจอรี่ตายเนี่ยเจอรี่เต็มเลย เจอรี่
เออ ตีแล้วว่า
โอ้ย
เอาว่า
เจอรี่เจอรี่ตีโคตรแรง ตรงนี้แหละไม่เป็นไรหรอก
มันเหมือนแบบนึงอะเออที่กระโดดโรงเรียน
ต้องหลบเจอรี่เจอรี่มีสิบล้านกว่าตัว ทำไมเจอรี่มีสิบล้านกว่าตัวเลยเนี่ย
มันนี่มันคุ้นๆนะมันเหมือนอีกแบบหนึ่งอะมันมีแมงมุมอะ
เอ้ยนึกว่าหมดแล้ว
อยู่ตรงนี้รอเหรอ
หมดแล้วเหรอมันบอกว่าฟัน หนูหนูพูดได้มันคือเจอรี่ที่เราพูดได้เนี่ย
เอ๊ะแล้วว่าไม่ใช่เจอรี่ไอ้ที่มันเริ่มแรกไม่ใช่
และแปลว่าหนู แต่เราพูดว่าเจอรี่แล้วกันนะ
หาย เออเออเออ
อะไร
อะไร
เจอรี่ทำไมเอ้ยเจอเจอรี่แล้ว ตีตูดเจอรี่
บอสบอสเจอบอส เอ๊ะอะไรบอสแปลกๆบอสมันดูแปลก
ทุเรศ
ๆมันทำอะไร บอสมันทำอะไร
เสียงมันจะระเบิดเลย เจอรี่มันเข้าไม่สนิทอะตีตูดเจอรี่หน่อย
ไปเถอะเตะเถอะเจอรี่เออเออ บอกว่ามาอีกแล้ว
ต้องหากุญแจมันบอก
มาหากัน
อู้แย่
เจ๋ โอ้เจอแล้ว
เจอเร็ว
ง่าย เว้ย
อืมอาวุธอะไรเนี่ย เก็บได้แฉลงเหรอ งัด
อ๋อก็เลย โอ้เจอยักษ์
ตัวอะไร ไม่มีอะไรให้หาว่าเหมือนต้องแอบอะไรสักอย่างอะ ใช่แน่เลย โอ้ยเจอรี่
ตัวนี้นี่
เจอรี่ยักษ์ ไม่มันใช่เจอรี่ปะ
อ๋อมันเดินได้
ซ่อน ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
บ๊ายบาย
เจอรี่อยู่นู่น เจอรี่มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ใช่อะ
ไปแล้ว ตรงนี้ไม่มีที่แอบเลย
มา
เจอที่แอบแล้ว แอบก่อน ความปลอดภัยไม่มาใช่ปะ
ไม่มา ไม่มาไม่มา ไม่มาไปเลย
เหมือนทางวนอะ เจอได้ไง รอด
บอกมันข้อ
เจอรี่ยักษ์ เออ
เอ๊ะ
เออทำไมตำรวจหน้าตาอย่างนั้นน่ะ ปืนกล้วย
เออ
พูดอะไรสักอย่างนี่แหละ สิบห้านาทีต่อมา
น่าจะ บอกจะบอกแล้วว่าเดี๋ยว
เออโดนเจอรี่อันนี้ไม่ใช่เจอเจอรี่โดนจับ
อ๋อ
มันแปลว่าหนูมันชื่อหนู อันนี้ชื่อเป็ดอันนั้นชื่อบัว
ถ้าเป็น
ไปเร็ว
เอ ไปเร็ว
อย่าบอกนะชนะ เย้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับทุกคน ก็สนุกสนุกตรงไหนก็สนุกโอเคนะสนุกนะเข้าใจนะสนุกนะสนุกนะกดติดตามด้วยเนาะโอเคนะกดไลค์ด้วยเนาะกดดูเยอะๆนะ